แซ่บ พลาซ่า
แซ่บพาซ่าวันศุกร์หยุดยาวช่วงสงกรานต์แบบนี้ ชวนคุณมาแซ่บ from home ท้าลมร้อนกับ 4 พิธีกรน้ำฝน บุชป๊อปปี้และแพมมาดูกันค่ะว่าอากาศร้อนร้อนร้อนแบบนี้สองสาวสองหนุ่มเขามีวิธีคลายร้อนยังไง ไปชมกันค่ะ
พอพอ เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บเลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้
อ๋อปิดท้ายด้วยมุกฮาๆหนึ่งมุกครับผม ชุมชนอะไร หนาวที่สุด ชุมแพ ชุมชน แออัด ทำไมครับ อ้าว ก็แอร์มันอัดไง
คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วล่ะค่ะป๊อปปี้ใครถูกใจวิธีเล่นสงกรานต์ยังไงให้คุ้มแบบหนุ่มป๊อปปี้เขาก็ไม่ห่วงนะคะแต่เอ๊ะร้อนๆแบบนี้สาวแพมเขามีวิธีคลายร้อนยังไงไปชมกันเลย
พวกเราแซ่บพาซ่าเย้ มาเริ่มกันเลย วันนี้รู้สึกร้อนเนาะร้อนมากเลยเนาะแล้วว่าช่วงสงกรานต์เพราะฉะนั้นพี่จะสอนน้องๆทำแข็งใส happy ไหมคะ โอเค โอเค number one วิธีการเราก็แบบน้ำแข็งใสมันยังไงคะน้อง ตอนแรกบอกพี่จะสอนตอนนี้น้องกลายเป็นน้องสอนพี่แทน ก่อนอื่นเลยเราก็เทน้ำแข็งใสลงไปเฮ้ยได้อยู่ ได้อยู่แบบว่าอุ้ย อุ้ย เท number one เร็วสู้ๆเชียร์น้องหน่อยเชียร์น้องอันเจล่าหน่อยเร็ว อันเจล่าสู้ๆแข็งไหมคะ ให้พี่ช่วยไหมให้พี่ช่วยไหมไม่เอา แต่วิธีการมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะมันก็แค่แบบปั่นน้ำแข็งแล้วก็ ตกแต่งหน้าใส่น้ำแดงลงไปใช่ไหม ใส่เลยแบบนี้อ๋อใส่ช้อนมา น้องราดเลยค่ะราดเป็นจึ๊ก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 อ่ะโอเคแล้วก็นม นม นี่เลยเนาะแบบนี้เลยเนาะ
ยังไม่เปิดฝา
อ๋อฝายังไม่เปิดเหรอ เอาไปเอาไปโอเค เราจะเปิดฝาก่อน โอเค โอ้โหเรามีช้อนอันเดียวใครจะชิมก่อนโอนอยออกไหมใครชนะได้กินโอเคปะแฟร์ไหมแฟร์ไหม โอนอยออก โอนอยออกอ้า นอยออกอ๋อพี่อยากกินน่ะอ๋อได้กินคนแรกเหรอจริงเหรอ
ชิม
เย่ อ๋อ
สองคนเป่าใคร
สองคนเป่า ช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะแพมแนะนำเลยใครที่แบบไม่ได้ออกไปเที่ยวข้างนอก อยู่บ้านว่างๆไม่รู้จะทำอะไรทำน้ำแข็งใสกินเองเลยนะคะ รับรองว่าอร่อยแล้วก็สดชื่นมากๆเลย อันนี้เป็นวิธีคลายร้อนเนาะคลายร้อนไหม คลายร้อนแต่ยังไม่ได้กินนะอร่อยมากๆแต่ว่าพี่ว่าต้องใส่น้ำแดงเพิ่มอีก เงียบมากอ่ะพี่ใส่แบบนี้เลย พี่ว่านะมันต้องหวานๆเราจะได้สดชื่นใช่ไหม
พี่ทำอีกนะคะ
ทำเนี่ยทำอีกเลย อันนี้พี่ขอ แล้วก็น้องทำอีกอันนึง ทำกันเองเลยนะคะ
หนูขอปั่น
นะทำเลยนะ พี่นั่งกินก่อนนะ
ค่ะ
โอเคนะ โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน ทำเลยค่ะทำเลย ทำเลยทำเลยทำเลย
โถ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 กินคนเดียวเลยนะคะสาวแพม ใครอยากลองทำน้ำแข็งใสเย็นๆสักถ้วย เติมความสดชื่นก็ดีไม่น้อย พักกันสักครู่ ช่วงหน้าน้ำฝนพาลงใต้ไปสวีทหวานคลายร้อนที่ไหน รอชมจ้า
แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่ละค่ะวิธีคลายร้อนในช่วงสงกรานต์ของฝนนะคะ มาอยู่ที่นี่เลย จังหวัดภูเก็ตค่ะ นี่ละค่ะหนีร้อนมาหาทะเลกันนิดนึงเนาะแน่นอนว่ามาทริปนี้ไม่ได้มาคนเดียวหรอกค่ะ ก็ต้องมากับคุณสามี มาเป็นตากล้องให้ด้วยค่ะทริปนี้ พอมาเดินเล่นที่ริมหาดก็นี่เลย เจอน้องหมาทะเล น่ารักแล้วก็เป็นมิตรมากๆเลยล่ะค่ะนี่โชว์ตัวโอ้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 โห มาโชว์ตัวหน้ากล้องเลยจ้า เสร็จแล้วก็เดินกลับไปที่ห้องพักของเรากันสักนิดนึงค่ะ เพราะว่าทริปนี้ตั้งใจว่าจะมาพักผ่อนแบบเต็มที่เลย ขอมาว่ายน้ำกันสักนิดนึง ก่อนที่จะไปเดินเล่นในตัวเมืองภูเก็ตนะคะ เข้ามาในเมืองภูเก็ตกันต่อเลยค่ะ พอมาถึงนะคะที่แรกที่มาคือคุณจี๊ดยอดผักค่ะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นร้านราดหน้าเจ้าดังของเมืองภูเก็ตเขาเลย มาถึงก็ขอสั่งก่อนเลยค่ะ เพราะว่าหิวแล้ว ระหว่างรอราดหน้านะคะ ก็นี่เลยป้อนขนมถ้วยให้คุณสามีเขานิดนึง ทานกันไปหวานเบาๆ แล้วราดหน้าก็มาพอดีเลยค่ะ โอ้โห กุ้งตัวโตๆ ปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆ แถมปลานี่ก็ทอดก่อนด้วยอร่อยมากเลยค่ะ ผัดซีอิ๊วที่นี่เขาก็มีเหมือนกันนะคะ พอเสร็จแล้วก็ไปเดินชมเมืองกันต่อค่ะ ไปที่นี่เลย โรงแรมออนออนไม่ได้พักที่นี่แต่ว่าเขาก็อนุญาตให้เราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในได้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็ไปเดินเล่นกันต่อในเมืองค่ะ มาเลย ตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม เดินไปสักพักเริ่มหิวค่ะ search Google แล้วก็มาที่นี่เลย โอเอ๋วเจ้าเก่า ก็จะเป็นร้านเล็กๆนะคะ ซ่อนตัวอยู่ในซอย แต่ว่าเป็นเจ้าเก่าเจ้าดั้งเดิมค่ะ มาภูเก็ตทั้งทีก็ต้องทานโอเอ๋วซะหน่อยค่ะ แหมเดินร้อนๆแบบนี้พอได้ชิมเข้าไปแล้วมันชื่นใจจริงๆ ก็เหมือนอารมณ์คล้ายๆน้ำแข็งใสนะคะ แต่จะมีโอเอ๋วอยู่ด้านใน และนี่ก็ตัวจริงเลยค่ะ แอบนั่งทานข้างถนนนิดนึง พักเสร็จแล้วก็ไปเดินเที่ยวกันต่อได้เลย และแน่นอนว่าจะมาเดินคนเดียวได้ยังไงล่ะคะ ในเมื่อคุณสามีมาด้วย เดินไปเรื่อยๆ ก็จะเจอร้านน่ารักที่มีขนมชื่อแปลกหน้าตาน่ารักแบบนี้ให้เห็นกันเรื่อยๆเลยล่ะค่ะ เดินเล่นกันในเมืองพออิ่มแล้ว ไปกันต่อเลยค่ะ เสื่อผืนหมอนใบ จิบเสาวรสเย็นๆ ชมพระอาทิตย์ตกดินไป แค่นี้ล่ะค่ะ ความสุขแล้ว และนี่นะคะก็คือ 1 วันพักร้อนคลายร้อนของฝนค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมดูแล้วอยากจะมานะคะ ก็ตามมาได้เลยที่จังหวัดภูเก็ตนี่แหละค่ะ ไทยเที่ยวไทยช่วยกันนะคะ
ทะเลภูเก็ตหวานไปเลยแหละค่ะคุณผู้ชม ทริปนี้เต็มอิ่มทั้งกินทั้งเที่ยว ใครมี plan ลงใต้ไปภูเก็ตตามรอยน้ำฝนได้เลยนะ ส่วนวันนี้เชฟบุชมาพร้อมเมนูน้ำผลไม้ปั่นวิตามินซีสูงปรี๊ดที่อร่อยสดชื่นแถมสุขภาพก็ดีไปดู
สวัสดีครับ กลับมากับช่วง Zaab From Home นะครับ ผมบุชเลอชานวันนี้นะครับ เราจะมาทำเมนูคลายร้อนกันครับ จากลูกหม่อนหรือมัลเบอรี่ที่คนดูที่น่ารักของผมนะครับ ส่งมาให้จากจันทบุรีขอบคุณมากๆนะครับ ผมจะเอามาจับคู่กับมะม่วงครับ ช่วงนี้มะม่วงเยอะมากเลยนะครับ และผมมาเอาไปแช่แข็งไว้ข้ามคืนครับ มันก็จะเอามาปั่นเป็นสมูทตี้ได้ออกมา creamy สุดๆครับผม ก่อนที่จะปั่นนะครับ ผมขอพูดสรรพคุณของมัลเบอรี่หน่อยครับมัลเบอรี่หรือลูกหม่อนนะครับ มันก็คือเบอร์รี่ชนิดหนึ่งมีวิตามินซีสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ทานไปแล้วเนี่ยผิวเราก็จะเปล่งปลั่งอ่อนเยาว์เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยครับผม ผมไม่รอช้านะครับ ใส่ไปทั้งนี้เลยครับ ผมเอาไปล้างแล้วนะฮะ ก้านสีเขียวเนี่ยนะครับ ทานได้นะครับ ความจริงมันก็คือเป็นธรรมชาติล้วนๆครับ มะม่วงช่วงนี้นะครับเยอะมากผมทานแทบจะไม่ทันนะครับผมก็เลยเอาไปแช่ช่อง freeze การที่เราเอาไปแช่ช่อง freeze เนี่ยเป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราใช้มะม่วงแช่แข็งนะครับ เราก็ไม่ต้องใช้น้ำแข็งครับทำให้เมนูน้ำปั่นของเราเนี่ย เข้มข้นกว่าเดิมนะครับ และผมนะครับก็จะเพิ่มโปรตีนให้กับเมนูนี้นะครับ ด้วยโยเกิร์ตครับผมโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ เพราะว่ามะม่วงเนี่ยหวานแล้วครับ ตัวมัลเบอรี่ก็มีรสเปรี้ยว ใช้โยเกิร์ตมาตัดนะครับกำลังดีเลยครับผม ผมจะใช้น้ำสะอาดนะครับใส่ลงไปประมาณ1ถ้วยตวงได้ครับ และเราจะมาปั่นกันเลยครับผม คนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่ามะม่วงกับลูกหม่อนเนี่ยมันจะเข้ากันหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับ ช่วงนี้นะครับเราโชคดีมากเลยที่เกษตรกรไทยเนี่ยปลูกลูกหม่อนได้สำเร็จแล้วก็ปลูกได้หลากหลายพื้นที่เลยนะครับไม่จำเป็นจะต้องปลูกที่ภาคเหนือนะครับเพราะว่าเนี่ยที่ส่งมาให้ผมอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีก็ปลูกลูกหม่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมขอชิมก่อนนะครับ มันหวานอมเปรี้ยวกำลังดีเลยครับเพราะว่า มะม่วงเนี่ยหวานฉ่ำใช่ไหมครับมะม่วงไทยเราแต่มัลเบอรี่หรือลูกหม่อนเนี่ยมันก็จะมีความเปรี้ยวนิดนึงนะครับโยเกิร์ตธรรมชาติก็มีรสเปรี้ยว พอเอามาเจอกันเนี่ยมันจะกำลังดีเลยครับผมว่าทุกเพศทุกวัยน่าจะชอบนะครับทานได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับลองไปทำกันดูนะครับอันนี้วิตามินเยอะสุดๆและเป็นน้ำตาลธรรมชาติด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะทำเมนูอะไรเป็นเมนูต่อไปสวัสดีครับผม
มะม่วงก็หวานฉ่ำมัลเบอรี่ก็เปรี้ยวถูกใจเข้มข้นน่ากินสุดๆเลยล่ะค่ะเชฟบุชวันนี้หมดเวลาแล้วกลับมาพบกับแซ่บพาซ่าทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ บ่ายโมง 50 ช่อง3 กด 33
แซ่บ พลาซ่า